กระต่ายกระเต่าดอกแดกดอกแดกดอกแดกโซ่มาสู้นะดอกแดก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 โอ้ย
นักสเต็ จะให้ดึงลืมที่สำหรับแขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้ด้วย
นี่จากพี่ตู้ดินเล็ก
โอ้โห ตัวจริงเสียงจริงไม่กี่กอกพี่ตู้นี่แหละนี่เอง พาเมียมาด้วย ว้าว เฮ้ยพี่ตู้ลืมเมีย แหม ว้าว ลีลาดีซะด้วย
เดี๋ยว อาจารย์
ทำไมครับ
ท่อนแรกขึ้นตรงไหนท่อนแรกครับ
โอ้ย ไอ้บ้า
อ่ะ ใครจะให้รางวัลเรียนเชิญนะฮะ
โอ้โหมึงเอามาใส่ซะเยอะเชียว
เมื่อกี้เห็นเขาได้เยอะไง
อ๋อเหรอ อยากได้มั่ง
อะไรนะ
อยากได้มั่งล่ะสิ
ถ้าไม่ให้ผมจะได้หารายได้เอาเอง
เฮ้ย โอ้โห
เอาไหมแม่สนใจไหมครับ
โอ้โห
อันนี้ ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านเขาฝากมา
โอ้ผู้ใหญ่บ้านฝากมาซะด้วย
เขาบอกว่าวันนี้มาทั้งหมด11หมู่ด้วยกัน
โอ้โห
หยอกล้อกันเล่นหยอกล้อกันเล่น โอ้โหมาถึงข้างหลังวันนี้ขอบใจขอบพระคุณเจ้าภาพด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ครับ
น้ำก็ไม่มีน้ำแข็งก็ไม่มี
เฮ้ย
แต่เขาเอามาให้แล้วนะครับผมนะฮะขอบคุณต้มไก่จากแม่ครัวด้วยนะครับผมโห
เขาเอามาให้แล้วใช่ไหม อร่อย
สดเข้าไปคำแรก
เป็นยังไงครับ
เค็มชิบหาย
ของเจ้าอื่นของเจ้าอื่นเขา
แต่อร่อยอร่อยนะครับผมนะฮะแล้วก็โอ้โหโต๊ะจีนฝากไว้ด้วยเลยวันนี้
อ๋อ อร่อยมาก
ข้าวแข็ง
เฮ้ยไปว่าเขาได้ยังไง
หยอกกันเล่นโต๊ะจีนนี่สนิทกันนะครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทางด้านของเจ้าภาพด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะฮะผมไม่ได้มาคนเดียว
ครับ ครับ ครับ
มากับลุงพลและป้าแตนลุงพลและป้าแตน
ว้า
ลุงพลลุงพล
แต่ที่รัก
กำลังดังและลุงพล
โอ้โห
ว้าว
สวัสดีทุกคนด้วย
แน่
สวัสดีด้านขวา
สวัสดีด้านขวาด้วย ลุงพลน่ารัก
สวัสดีด้านซ้าย
สวัสดีด้านซ้ายด้วยฮะ
สาวต้องรอคอย
เสียงสูง
ต้องคอยหลอกคอยอายต้องคอยหลอกคอยอายต่อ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 
ลวงลวง ลุงพล โอ้โหเฮีย ลุกไหวไหมนะลุงพลไปหาใครอีกอะลุงพล กับข้าวแขก กับข้าวแขกไอ้เหี้ย ทะลึ่งลุงพล
เอาละแม่
เฮ้ยเตางอยเตางอยมา
ต่อเนื่อง ผิดพลาดกันเล็กน้อย
ลุงพลทำเวทีไม่ดี ลุงพลมาลุงพล ลุงพลก็กระโดดเก่ง เลื่อนโอ้ยเหี้ย โอ้โห โอ้โหลุงพลเป็นไง วันนี้เวทีสูงเลยเฮ้ย ชูเหี้ยอะไร3 นิ้วขอห้ามชู
ชูได้
3 นิ้วเนี่ยชูไม่ได้
ชูได้
อันนี้มันหมายความว่าไง
จะบอกเจ้าภาพว่าตอนนี้เหล้าโซดาและน้ำแข็งของเราหมดแล้วนักดนตรีแดกซะเรียบเลยปะโท
เดี๋ยวเขาก็เอามาให้
อ๋อเหรอ
ลุงพล ออก <laughs> เหนื่อยไหมฮะลุงพล ออกลุงพลเพิ่งออกอัลบั้มใหม่ใช่ไหม
เพิ่งออกอัลบั้มใหม่มา
มีเพลงดังๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
มีเพลงอะไรบ้างครับลุงพล
ตอนนี้ไม่อยากบอกเพลงเก่าๆแล้ว
มีเพลงไหน
อยากให้ฟังซิงเกิลใหม่ของลุงพลมากกว่า
สักนิดหนึ่ง
อ่ะฮะ
แล้วลุงพลเอาขี้มูกออกก่อนตรงนี้ โอเคอ่ะลุงพล
เป็นเพลงออกไปทางจีนด้วย
อ่ะฮะเป็นจีนเหรอ
เป็นเพลงจีนๆหน่อย
สักนิดหนึ่งเดี๋ยวแขกขำให้ตายฮะ
อ่ะฮะ อัวเป็นคนจีนที่มาหากินอยู่ในเมืองไทยอัวมีเมียรักใช่ไรลูกสาวรวยกันสองคน อีสวยทั้งคู่อีหนูหน้ายง ยังไม่มีผัวสักคง ลมนมติกแจ
ผิดคี
ลูกสาวคงโตสวยก็ใครๆก็รัก
ว้าว
อ้วหักให้มันเรียกแยกจัด
ว้าย
อยากให้มันเย็กเก่งเหมือนแม่
เย็บเก่ง
ลูกอ้วนนางเจ๋งเย็กเก่งลูกข้าติดแจ อยากให้มันเย็กเก่งเหมือนแม่
อ่ะเฮ้ย
อ้วนนึกได้หักเย็กให้มัน ลูกสาวคงเล็ก
ตัวคนเล็ก
อ้วอยากให้เย็กไม่ไล่เพราะตัวมันยังไม่ใหญ่อ้วก็หนักใจเหมือนกัน ไอ้ที่จักไม่ไหวอ่ะอ้วจึงไม่ได้หักเย็กให้มันไว้รอไว้ก่อนเชิญนั้นอ้วจะหักให้มันเย็กซิกแซก
เฮ้ย
ว้า
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ครับ
เป็นไงโต๊ะไหนฮา กูบอกแล้วอย่าดันทุลังเล่นไอ้สัตว์
นี่กูแต่งเพลงไปตั้ง3 วันแล้วเนี่ย
อีส้มออยเต้นกระต่ายกระเต่าเป็นไหมหนู
ว้า
กระต่ายกระเต่าดอย
ดัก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 
กระต่ายกระเต่าดอกแดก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 
โอ้โห
ดอกแดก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 ดอก
เฮ้ย
เฮ้ยโย
ครับ
เห็นเขาเต้นไหม
เป็นยังไงบ้างผมว่าเต้นไม่ดีหรอก
เอาพี่โยเต้นโชว์หน่อย
เต้นให้ดูได้
กระต่ายกระต่ายดอกแตกดอกแตกดอกแตกโซ่มาสุดอ่ะดอกแตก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 โอ้ย
อ่ะ
เต้นดีๆเอาแต่ทะลึ่งอย่างเดียวเลยเฮีย
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
เมื่อกี้เอาอะไรตอบ
ก็รองเท้า
รองเท้า
ทำไม
รองเท้านี่เป็นของต่ำไอ้บ้า
ของต่ำที่ไหน
ทำไมครับ
เพิ่งใส่เสื้อขึ้นตึกชั้น11
แหม
นี่ของสูง
ถ้ามันไม่ใช่ของต่ำมันก็เป็นโทรศัพท์ได้ด้วยเสีย
มันไม่ได้เป็นโทรศัพท์ได้อย่างเดียว
เป็นอะไรครับ
เป็นหวีก็ได้นะ
ไอ้บ้าแหมถ้าเป็นหวีได้นี่ก็เป็นลิปสติกได้ด้วยสิครับ
มันไม่ได้เป็นลิปสติกได้อย่างเดียว
เป็นอะไรได้
เป็นฮอนได้ ไอ้เชื่ออมดู
โอ้ย
อ่ะสุดท้ายไฮไลท์จะให้จบจากตรงนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวป้าแตนนั่งหน่อยให้ลุงพลได้หอมแก้มป้าแตนไหนๆก็ดังแล้ว
ออกคอนเสิร์ตทั้งที
นั่งเลยนั่งลง อ่ะหลับตาลุงพลค่อยๆสโลว์ หลับตาไว้ป้าแตน
เว้ย
คำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะฮะ
ครับ